You got me down, girl. You got me down. I know get you got me down, girl. You got me down. I know get you got me down.
นะคะ เราก็จะมาบำรุงผิวด้วยตัว leskin Snail Whitening Mist ค่ะนะคะ เพื่อทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นแล้วก็แต่งหน้าติดทนด้วยนะคะ ร้อนๆอย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้ตัวเซรั่มของ เลอสกิน นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Whitening ด้วย แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ซึมเร็วนะคะ เป็นตัวบำรุงก่อนการแต่งหน้านะคะ แล้วเราก็จะลงครีมกันแดดค่ะ กันแดดเนื้อใยไหมนะคะ ของ เลอสกิน ตัวนี้ก็จะช่วยคุมความมันนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วยเหมาะกับหน้าร้อนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะแถมกันแดดตัวนี้นะคะ ยังเป็นไพรเมอร์อ่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้แต่งหน้าติดทนด้วย จากนั้นค่ะ เราก็จะลงครีมรองพื้นนะคะ หรือว่า บี บี ซี ซี ที่น้องๆมีอยู่นะคะ เราก็จะใช้แป้งหรือฟองน้ำนะคะ เกลี่ยได้เลยนะคะ ให้เนียนเรียบทั่วใบหน้าค่ะ น้องๆจะสังเกตว่าเจ๊จะชอบใช้แปรงเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเจ๊มีความรู้สึกว่าใช้แปรงแล้วมันจะแน่นมาก แล้วก็ไม่หลุดลอกเป็นคราบได้ง่ายด้วยจ้ะ จากนั้นค่ะเจ๊ก็จะมาลงไฮไลท์เนื้อครีม Two Powder นะคะ ของ Essence ตัวนี้ก็ใช้ดีเลยทีเดียวค่ะนะคะ เนื้อบางเบา แล้วก็สำหรับใครที่หน้ามันอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องลงตัวนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะลงเป็นตัว Powder แทนนะคะ เพราะจะได้ทำให้หน้าดูไม่มันมากค่ะ แล้วเราก็ใช้ เอ่อ แปรงหรือว่าฟองน้ำนะคะ เกลี่ยได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเจ๊ก็จะลง shading เนื้อครีมนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะ ไม่ลงก็ได้นะคะ จะไปลงเป็นเนื้อ powder ทีเดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆลุคนี้เนี่ยเจ๊อยากจะให้ดูแบบแน่นๆนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนโครงหน้านิดนึงนะคะ ก็เลยต้องจัดเต็มนะ แต่หน้าร้อนแบบนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องลงแบบเนื้อครีมก็ได้ค่ะนะคะ จากนั้นน้องๆก็สามารถที่จะใช้แป้งเกลี่ยหรือว่าฟองน้ำเกลี่ยได้เหมือนเดิมนะคะ เกลี่ยให้เนียนไม่ให้ดูเป็น คราบสีดำๆกับสีขาวเห็นชัดเจนเนาะ พยายามทำให้เนียนที่สุดค่ะ ค่ะ อย่าลืม shading จมูกด้วยนะคะ ใครที่อยากจะทำให้มีดั้งโด่งนะคะ ก็เติมได้เลย ก็จะลงเป็นบลัชเนื้อครีมนะคะ เป็นสีส้มอมน้ำตาลนิดนึงนะคะ เจ๊ก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นที่เรามีหรือว่าจะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ก็สามารถเอามาซับๆให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ จะชอบหนาชอบเบาก็สามารถทำได้หมดเช่นกันนะ แล้วแต่เรา create เลยจ้ะ จากนั้นค่ะเจ๊ก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ด้วยดินสอสีน้ำตาลดำนะคะ ก็ลากไปนะคะ แบบที่เราชอบแบบที่เราต้องการนะคะ บางคนชอบเขียนคิ้วตรง บางคนชอบเขียนคิ้วโก่งนะคะ ก็จัดไปนะคะ ก็อย่าลืมที่จะ blend ตรงบริเวณหัวคิ้วด้วยนะคะ ให้ดูฟุ้งๆนะคะ จะได้ดูคิ้วไม่แข็งเกินไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเจ๊ก็เขียนคิ้วเสร็จเจ๊ก็จะมาใช้เป็นตัวอายแชโดว์นะคะ ตัวสีน้ำตาลนะคะ เอามาเขียนเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้ดูหางคิ้วเข้มๆ แล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลค่ะ เพื่อให้คิ้วดูละมุนมากขึ้น นะคะสำหรับบางคนนะคะที่ชอบความคมก็สามารถที่จะใช้คอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นนะคะ เก็บส่วนเกินได้เหมือนกันค่ะ ก่อนลงอายแชโดว์เจ๊จะทา eye primer นะคะ เพื่อทำให้อายแชโดว์ติดทนยิ่งขึ้นนะคะ น้องๆสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ จะเลือกแบบมี shimmer ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบสีเนื้อก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะลงอายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนนะคะ คัดเบ้านะคะ ให้ ให้มีสีเบาๆก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยลงน้ำหนักมือให้มันมากขึ้นนะคะ เจ๊ก็จะลงเป็นสีชมพูนูดนะคะ ตรงบริเวณ หัวตาไล่ลงมาถึงกึ่งกลางตานะคะนะคะ แล้วก็ blend สีให้ฟุ้งนิดนึงนะคะ เราจะไม่ลงให้มันแน่นมากนะคะ เพราะว่าลุคนี้เป็นลุคกลางวันเนาะนะคะ หลังจากนั้นเจ๊ก็จะใช้สีน้ำตาล coffee นะคะ นะคะ ลงบริเวณใต้ตานะคะ เพื่อทำให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็ลงเส้นใหญ่นิดนึงได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยสีชมพูนูดตัวนี้ที่มันจะเป็น shimmer นิดหน่อยนะคะ ก็ลงทับไปอีกทีนึงให้มันดูมีวิ้งวิ้งค่ะ เราก็จะปัดแป้งบริเวณใต้ตาที่เราบล็อกอายแชโดว์ไว้นะคะออก แล้วเราก็จะใช้ตัวไฮไลท์นะคะที่เป็น shimmer ออกสีทองๆนิดนึงลงบริเวณกึ่งกลางตานะคะ เพื่อเพิ่มมิตินะคะ ให้มันดูแบบว่า เงาๆ มีความเป็นบรอนซ์นิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาลงบริเวณหัวตานิดนึงนะคะ เอามาไฮไลท์ในตัวเลยนะคะ หัวตาร้อนนี้เจ๊จะชอบสีบอลบอลทองทองเป็นพิเศษ เจ๊มีความรู้สึกว่ามันดูแบบดูเซ็กซี่ดีอะไรอย่างนี้ ดูเซ็กซี่น่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ ลงบริเวณหัว หางคิ้วนะคะ ใต้โหนกคิ้วนะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะเขียน inner ด้วยสีน้ำตาลนะคะ หรือบางคนที่ชอบคมๆหน่อยก็สามารถเขียนดินสอ inner เป็นสีดำได้เหมือนกันค่ะนะคะ หลังจากที่เราเขียนด้านในเสร็จปุ๊บ เราก็มาไล่ด้านนอกอีกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเขียนเส้นใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนติดขนตาเนี่ย เราก็จะเขียนด้วยอายไลเนอร์แบบน้ำอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดัดขนตานะคะ ปัดมาสคาร่าพอเป็นพิธีเพื่อทำให้การติดขนตาง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ขนตาปลอมที่เจ๊เลือกใช้นะคะ จะเป็นของเมลินดานะคะ เบอร์ เอ็ม สามสิบสาม เบอร์นี้เนี่ยจะให้ความฟุ้งฟิ้งระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ๊ว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะนะคะ เวลาติดขนตานะคะ ก็ควรที่จะทากาว แล้วก็รอให้กาวแห้งสักนิดนึงก่อนแล้วเอามาติดนะ มันจะง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเจ๊ก็จะใช้อายไลเนอร์ชนิดน้ำนะคะ เป็นสีดำค่ะ เก็บบริเวณที่เป็น รอยกาวนะคะ แล้วก็เขียน wing ตรงบริเวณ หางตามานิด จากนั้นเราก็จะปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ มันก็จะดูเนียนยิ่งขึ้นนะคะ เจ๊ก็จะเพิ่มตัวอายแชโดว์นะคะ คัดเบ้าเป็นสีออกชมพูอมส้มนิดนึงนะคะ คัดไปตรงเบ้าตาให้มันดูแบบว่ามีความ ฟุ้งฟิ้งอีกนิดนึงนะคะ เจ๊มองว่ามันอาจจะดูเรียบไป เจ๊ก็เลยอยากจะเพิ่มสีออกโทนชมพูส้มไปอีกหน่อยนึงนะคะ ทำให้ดู น่ารักแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงบริเวณใต้ตานะคะ ช่วงหางตานิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ เจ๊จะใช้เป็น bronzer นะคะ ลงบริเวณกรอบหน้านะคะ ก็คือเอามา shading นะคะ แต่ว่าเราจะ shading แค่เบาๆพอค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะ ที่จะ shading เป็นเนื้อ matte สีน้ำตาลก็ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าใครไม่ได้ลงเนื้อครีม แต่ว่าของเจ๊เนี่ยลงเนื้อครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ก็เลยใช้เป็น bronzer นะคะ มาทับอีกทีนึงนะคะ ตรงบริเวณจมูกด้วยค่ะ ลงให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัวไฮไลท์ค่ะของแม็กตัวนี้นะคะ สีวาววับเลยนะคะ ลงบริเวณหน้าผากนะ โหนกแก้ม สันจมูกนะคะ คาง แล้วก็บริเวณโหนกคิ้ว กรอบปากอะไรให้เรียบร้อยค่ะนะคะ จะได้หน้าดูมีมิติแล้วก็ดูฉ่ำนะคะ จากนั้นเจ๊ก็จะปัดแก้มนะคะ ด้วยตัวปัดแก้มสีออกพีชน้ำตาลของแม็กตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้หน้าดูมีสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ เจ๊ก็จะทาลิปสติก matte นะคะของแม็กค่ะ ตัวนี้ Velvet Teddy นะคะ สีโปรดของเจ๊นะคะ ทาได้ทุกสถานการณ์ ทาได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ลุคนี้
You got me down, girl. You got me down. I know get you got me down, girl.
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
You got me down, girl. You got me down.